มาชมปืนนะครับวันนี้เปิดราคา อันนี้เป็นท้ายพยุงนะฮะ รางชิงชัน กระบอกที่สองนะ เป็นท้ายพยุง รางนี่เป็น ประดู่ลายเสือ เป็นลิงรางนะครับ เหลือใส่ปีกอย่างเดียว พยุงไฟ นี่ครับ นี่เป็นท้ายชิงชัน รางพยุง เป็นลิงรางเหมือนกันนะครับ เอ้ย พูดผิด ท้ายชิงชันรางประดู่ รางประดู่นะฮะ ติดลายเสือ นิดหน่อยตรงนี้ คงไม่เห็นนะมั้ง ใส่ไกลเรียบร้อยเหลือใส่ปีกอย่างเดียว ชิงชันรางประดู่ ดูติดเสือ มาเล็งล่างอีกตัวหนึ่งครับ เป็นพยุงทั้งลำนะฮะ ท้ายพยุง รางพยุง อันนี้ใช้เอง พยุงทั้งชุด กูบอกเมื่อกี้ห้าพันขายอยู่ อันนี้เป็นงานศูนย์นะฮะ กำคอลงนิ้ว เป็นท้ายพยุง รางนี่เป็นรางประดู่ ประดู่ลายเสือนะฮะ มีเสือติดมา งานศูนย์ อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล็อกยังไม่ได้เซตนะ มีคนเอาถึงจะทำ ปืนศูนย์ สี่พันห้าไปหาซื้อเอาเองนะ เดี๋ยวตั้งให้ ปีกเอาตัวไหนก็ สั่งมาแล้วกัน พยุงติดไฟนะฮะ ตรงนี้เป็นไม้ต่อ ยึดน็อตหมด ทำให้เรียบร้อย กำคอล่องนิ้ว นี่ก็เป็นปืนศูนย์เหมือนกัน กำคอท้ายยาวพิเศษหน่อย ท้ายพยุง ล้างประดูแดง ดูเลือด เคยลองเอาคลิปลง YouTube อยู่นะฮะ กระบอกนี้ ชักเจ็ดสิบห้าหมดนะ แรง ชักเจ็ดห้า ดูอีกที ท้ายพยุง รางประดู่ โอ้ยลมหมด ดูงานท้ายเปล่า เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน พยุงนะครับ พยุง อันนี้แพงนะ จ่ายมาสองพันได้ไม้นะ สองชิ้น ลายสวยนะครับ หายาก มีติดเสือนิดๆตรงนี้ ปะปลาย กล้องไม่ชัดนะ ถ้าดู ดูของของจริงจะร้องโอ้ นี่เหมือนกันนะฮะ ท้ายพยุง ดำไฟ ส่วนมากจะดำไฟหมดนะ หายาก เป็นเล็งลางหมดนะฮะ ผมทำท้ายเปล่า อันนี้เป็นงานศูนย์ฮะ ท้ายเปล่า พยุงเหมือนกัน ยังไม่ทำอะไรเลย กำคอล่องนิ้ว ดูลายเองแล้วกัน ออกสเต็ปไฟหมดนะฮะ ท้าย นี่เพิ่งขึ้นใหม่ แดงดำ แป๊ดเลยนะฮะ บอกไว้ก่อน เล็กๆอย่างเงี้ย จี๊ด นี่ สเต็ปงานดำนะฮะ ไกโยง หน้าหกสิบนะ หลังสิบห้า เป็นงานพยุงทั้งหมดนะฮะ นี่ก็เป็นไก่โยงยังไม่ใส่ไก่ ขึ้นทิ้งไว้อะ อันนี้เป็นยิงหนูอะ งานยิงหนู ยังไม่มีเวลาทำแขนไม่ดี ยกไม่ไหว ข้าง ยิงหนูนะครับ ยังมีอีกเยอะนะฮะ ทีเด็ดตัวนี้นะฮะ แต่พลาด เล่นโกงไกลเบ้อเร่อเลย คงต้องเอาไว้ใช้เองฮะ เดี๋ยวเอาขี้เลื่อยถมเอา ให้มันเล็ก แต่ลายสลับสวยมากเลย ทำออกมานี่โอ้โห ลองจากเลย คอยดูนะฮะ พามาดูรวมๆ